วัสดีค่ะพบกับ June & Khaow แล้วนะคะวันนี้นะคะเราสองคนนะคะจะพาทุกคนนะคะ
ดีค่ะพบกับจูนแอนค่ายแล้วนะคะ
มากางเต็นท์ที่
น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะทุกคน
ใช่แล้วค่ะอยู่จังหวัดกาญจนบุรีนี่เองนะคะ ก่อนที่จะไปดูนะคะ ก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe จุนค่ายนะคะ
ไปดูกันนะคะ ว่าพวกเราจะกางเต็นท์ออกมา เป็นยังไง ไป
ไปดูกัน
หลังจากที่เราขับมาถึงเมืองกาญเรียบร้อยแล้ว เราจะใช้เส้น 3199 ขับยาวจนถึงแยกเขื่อนศรีนครินทร์ จะเบี่ยงซ้ายจนเจอทางแยกไปน้ำตกเอราวัณ เราจะขับเลยจากแยกน้ำตกเอราวัณขึ้นไปตามทาง
Fuck me, I'm looking in the mirror, so foggy, but I've never seen clearer.
จะไปน้ำตกห้วย แม่ขมิ้นใช้ระยะเวลาประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ
I don't really think not really sure I want saving. I like to be my own worst enemy. There's no risk if you don't try at anything, so I'ma just keep buying everything. See you in the next life, hope to be a better me. I don't think that my head's on straight, gotta flip it and grip it and go and get an x-ray. What's wrong with me? I just feel weight pushing on my chest and it squeezes till I suffocate. Better change my mindset, meditate. It's pretty cool that I'm alive and have better days. I could walk, see, hear, I should celebrate. Think I could change my mind, maybe elevate. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. I'm kinda stuck between a rock and a hard place. Do I work hard or live at my pace? You're only young once, yeah, that's all great. But I also want a future where I'm okay. Living life is doing lots of cocaine. Wait, no, it's living with no shame. Wait, no, it's sleeping in on Sundays. I guess it's different for each of us, and that's okay. Well, I just wanna be happy. How to get there? Glad that you asked me. I think it's different for everyone. Some of us need work, others need fun. Some of us need purpose to overcome. But try to do what you love when it's said and done, 'cause there's so many differences in each of us. Trust your gut, it can show you what you want. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need are some better days. 'Cause all I want, and I pray, I believe in the better days. Living life, every day, late at night, not okay. All I want, and I pray, all I need are some better days. Yeah, all I need.
อยากสอบถามว่าค่าเช่าเต็นท์นี่กี่บาทอะไรยังไงบ้างคะคือหนู
เต็นท์หลังละ200ค่ะกรณีพักเต็นท์ต้องเสียค่าบำรุงคนละ30 บาทต่อคืนต่อคนเครื่องนอนเช่าต่างหาก
โอเคค่ะแล้วถ้าเป็นค่า พวกหมอนอะไรอย่างนี้นี่คิดตั้งหากกี่บาทคะ
หมอนใช่ค่ะหมอน10 บาทแผ่นรอง20ถุงนอน30
โอเคค่ะได้ค่ะขอบคุณค่ะ
ทริปนี้นะคะเรามาวันที่ 28 กรกฎาคม เป็นวันเฉลิมพระชนมพรรษา ร.10 นะคะ เราก็จะได้ค่าเข้านะคะ ฟรี จากนั้นที่เราติดต่อเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็จะมาทำการกางเต็นท์ดูสถานที่ที่เราอยากกางนะคะ ซึ่งวันนี้มีคนมากางเยอะอยู่นะคะ เราก็จะเลือกบริเวณกางเต็นท์ของเราก็คือใต้ร่มไม้นะคะ เพื่อเวลาตอนเช้าหรือตอนกลางวันเนี่ยน้องจะได้ไม่ร้อนมากก็คือเรา save ตัวเองก่อน <laughs> และนี่ก็คือเต็นท์ที่เรากางเรียบร้อยแล้ว
แนะนำอาหารมื้อเย็นวันนี้นะคะทุกคน เป็นไก่ ย่าง แพ็กเกจดีมากไม่ ยุ่ง เปิดแล้วนะ นี่ ว้าวๆไปในตัว ทุกคนคะเดี๋ยวจะมากินข้าวเย็นกันนะคะ ก็จะมีไก่ย่างส้มตำนะคะ ทุกคนแล้วก็อันนี้ไก่ย่างเนาะ แล้วก็ถ้าเราไม่อิ่มนะคะ เราก็ยังมีหมูกระทะรองรับเราอยู่ นี่ไก่ไปชิมกัน
ทุกคนเมนูต่อไปของเราก็จะเป็นหมูกระทะสุดคลาสสิก เราก็จะบรรเลงเลยนะจ๊ะ ถ้า เป็นเตาแก๊สอย่างเงี้ยให้สามารถกินที่เต็นท์ได้แต่ถ้าเป็นเตาฟืนต้องไปกินตรงที่ จุด ที่เขาบริการนะ
คนคะเมื่อกี้เรากินอาหารรองท้องไปนะคะ จะมากินอาหารหมูกระทะมาหาหมูกระทะกันนะคะทุกคน
ไปแล้ว
Step one, wake up early, gonna rise with the sun. Step two, get some good, some food in you. Step three, think real hard about what you wanna be. Step four, everybody just do your thing. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good day. Wake up, today's gonna be a good
ทุกคนคะและนี่นะคะก็คือห้องน้ำใหม่นะ ส่วนตรงฝั่งเนี้ยจะเป็นห้องน้ำเก่าซึ่งจะอยู่ใกล้กว่าเราก็เลือกที่จะเดินมาไกลนิดนึงเพื่อเราจะไปดูห้องน้ำใหม่กันนะคะ จัดว่าไกลเลยแหละ ถ้าเดินมานะคะ เดี๋ยวไปดูบรรยากาศห้องน้ำใหม่ว่าเป็นยังไงนะ สะอาดหรือเปล่า ทุกคนเราเดินมาถึงห้องน้ำใหม่แล้วนะคะ ซึ่งอันนี้เป็นห้องน้ำโซนใหม่ของอุทยานห้วยแม่ขมิ้นนะคะ เราจะมาดูกันใหม่มาก ไม่ค่อยมีคนมาใช้เลย เพราะว่าไกล ไกลมาก แล้วก็มีอ่างล้างหน้า แล้วก็มีกระจก เดินเข้ามาก็จะเป็นห้องน้ำ มี ห้องน้ำ อ๋อ แยกเป็น ฝักบัวห้องอาบน้ำเลยโดยเฉพาะ นี่ลุงข้าว แล้วก็จะเป็นห้องน้ำไว้ปลดทุกข์ ซึ่งสะอาดพื้นยังแบบสะอาดใหม่ๆอยู่เลยอะ บริเวณโซนเก่าคนจะใช้เยอะเนาะ เดินมาใกล้นิดนึงก็จะได้ห้องน้ำที่
ใหม่
สะอาด
อ่ะ
ไปอาบน้ำแล้ว เดี๋ยวเราจะมาดูบริเวณข้างในนะว่ามีอะไรบ้าง มีฝักบัว ที่ไว้สบู่ ราว แขวนผ้า มีที่ไว้ผ้าให้ด้วยนะ เป็นเชลฟ์เล็กๆ พื้นยังสะอาดอยู่เลยอะ ดีจริง เดินหน่อย ตอนนี้เป็นเวลา ตี 5:50 กว่านะคะ เราจะไปดูทะเลหมอกกันตอนเช้า แล้วแบบดูพระอาทิตย์ ตอนนี้นี่คือแบบอุณหภูมิน่าจะแบบ20 กว่า หนาวๆเย็นๆนะ อากาศดีมาก เมื่อคืนดาวสวยมากๆแต่ถ่ายไม่ติดอะ เสียดาย เดี๋ยวเราจะมาดูระยะทางจากตัวลานกางเต็นท์มาถึงบริเวณห้องน้ำนะคะ ก็เดินมาประมาณสัก 500 เมตร ก็เดินมา ก็จะเจอห้องน้ำ มี 3 โซนนะคะ อันนี้จะเป็นห้องน้ำโซนนี้ แล้วก็โซนนู้น อันนี้จะเป็นโซนประกอบอาหาร สำหรับ ปิ้งหมูกระทะ แบบต้องก่อไฟอ่ะ ให้ทำตรงนี้นะคะ ไม่งั้นเขาบอกว่าเดี๋ยวควันไฟจะรบกวน และห้องน้ำ เมื่อคืนที่เราไปอาบน้ำกันก็จะ เป็นทางนู้น เดี๋ยวเราไปดู ซึ่งไกลไกลแหละ แต่เรายอมเดิน น้องสะอาด นะ นู้น หลังนู้นนะ อันนี้หลังผู้ชายนะ หลังนู้นเลยนะ หลังผู้หญิง คือไกลไปอีกจ้ะ แต่คือสะอาดมาก เพราะว่าเป็นห้องน้ำใหม่ ก็เลยยอมเดิน ถ้าใครชอบเดินนะคะ แนะนำ ห้องน้ำนี้นะคะ สะอาดจริง บริเวณตรงนี้นะคะ เป็นจุดบริการอุปกรณ์ที่พักแรมนะคะ สามารถเข้ามาติดต่อซื้ออุปกรณ์เต็นท์ได้ หรือถ้าใครไม่ได้เอาเต็นท์มา นำ มาติดต่อที่นี่ได้นะคะ ก็เช่าเต็นท์เนาะ ถ้าเต็นท์ก็เป็นเต็นท์หลังละ200 แล้วก็ถ้าใครสะดวกสามารถเข้าไปจอง ผ่านเว็บนะคะ ก็สามารถจองเป็นบ้านพักได้ด้วยแหละ มีทั้ง หมอนเบาะรองนอนด้วยนะ ถ้าใครสนใจก็ มาดูที่นี่ได้ ทุกคนตรงนี้จะเป็นจุดกางเต็นท์อีกจุดหนึ่งเลยนะ ซึ่งตรงเนี้ย เป็นเพิ่งเดินมาจะเห็นพระอาทิตย์ขึ้นแบบชัดเจนมากกว่าจุดตรงนู้นอีกอะ เพราะว่าตรงนู้นมันมีต้นไม้บัง แต่ตรงนี้คือแบบชัดเจนมาก มันคือตั๊กแตน ตั๊กแตนอะไร
<laughs> ไม่ทราบ
เฮ้ยไม่เคยเห็นแบบนี้เลยอ่ะ มันมีชีวิตจริงๆนะดูดูดูมันขยับ อันนี้มันคือกระจกนะข้าวอย่าไปตามมัน
ไม่โดนอ่ะ
เราไม่เคยเห็นเลยอ่ะ ไม่สามารถถ่ายตรงนี้ให้ได้เลย
อุ้ย โอเค
ทุกคนคะเดี๋ยวจะลงไปดูน้ำตกกันนะคะ แล้วไปเล่นน้ำด้วย
และนี่นะคะเป็นเวลา 8:18 น.เดี๋ยวเราจะลงไปเล่นน้ำตกกันนะคะ ที่ เรามานอนเนาะ เราจะได้เจอน้ำตกตอนเช้า คือต้องค่อยๆเดินนะคะ บันไดนะ คือเวลาลงก็ ง่ายสะดวก แต่เวลาขึ้นก็อาจจะ ใช้กำลังนิดนึงในการขึ้น
ทุกคนคะน้ำเย็นมากเลย แต่ข้าวลงมานานแล้วแหละ มันก็เลยแบบไม่ค่อยเย็นมากเลยอ่ะ นี่ น้ำใส
น้ำเย็นไหม น้ำเย็นไหม ทุกคนค่ะน้ำที่นี่เย็นมากใช่ไหม บายบายเล่นน้ำก่อนนะ
คนที่นี่สวยมากน้ำตกห้วยแม่ขมิ้นนะคะ ห้วยแม่ขมิ้นห้วยแม่ขมิ้น ร้อนเราก็
ทุกคนคะและเราก็กางเต็นท์ที่น้ำตกห้วยแม่ขมิ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมเป็นไงสนุกไหม
สนุกค่ะ
ใช่แล้วก็แบบเหมือนมีเสียงน้ำตกฟังตลอดทั้งคืนเลยนะอากาศก็
เย็นมาก
เย็นมากห้องน้ำก็ดีด้วยนะคะถ้าใครชอบนะคะก็อย่าลืม
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เจนนะคะด้วยนะคะ
มากางเต็นท์ที่นี่ได้ด้วยนะบ๊ายบาย
บ๊ายบาย